สำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับหรือว่าโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะครับเป็นโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านพระราชทานให้กับกรมราชทัณฑ์ สำหรับให้พี่น้องผู้ต้องขังได้มาเรียนรู้ฝึกวิชาชีพด้านเกษตรด้านปศุสัตว์ในเมื่อเขาพ้นโทษไปแล้วเขาจะได้มีงานทำไม่กระทำผิดอีก สำหรับเรือนจำชั่วคราวเขาระกำสังกัดเรือนจำจังหวัดตราดเราเป็นเรือนจำซึ่งนำพี่น้องผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนะครับออกมาฝึกวิชาชีพก่อนปล่อยทางด้านเกษตรกรรมและปศุสัตว์ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ต่อมาประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาก็พระราชทานโครงการกำลังใจมาให้ซึ่งโครงการกำลังใจเนี่ยเป็นการนำพี่น้องผู้ต้องขังใกล้ๆพ้นโทษมาฝึกวิชาชีพโดยนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้มาประยุกต์ใช้ซึ่งเราทำมาทั้งหมดสิบสามรุ่นจนกระทั่งเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองพระองค์ก็ให้เปิดเป็น เรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับก็ดำเนินการมาต่อจนกระทั่งปัจจุบันก็คือรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับกรมราชทัณฑ์โดยท่านดรอายุสินทบพันธ์เนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการทำเรือนจำท่องเที่ยวนะครับจึงเกิดเป็นเรือนจำท่องเที่ยวขึ้นมาก็มาเชื่อมโยงกับโครงการโคกหนองนาที่สำคัญเลยนะครับเราเป็นหนึ่งในสิบหกเรือนจำที่รับการคัดเลือกจากกรมราชทัณฑ์ให้เป็นเรือนจำต้นแบบในการดำเนินการเรื่องโคกหนองนาเพื่อให้พี่น้องผู้ต้องขังได้ออกมาฝึกวิชาชีพแล้วก็ให้ประชาชนที่มีความสนใจเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้ครับ พื้นที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณสี่ไร่อยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติคืออ่างเก็บน้ำวังปะหมอตรงนี้น้ำจะตกมาตลอดเราก็เลยมาแบ่งพื้นที่จากสี่ไร่นี่ออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือสี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบแรกนี่คือพื้นที่ซึ่งเป็นที่นานะครับ หนึ่งจุดแปด ไร่โดยประมาณพื้นที่ที่สองคือพื้นที่พื้นดินคันนาตรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่และอีกส่วนนึงก็คือจุดแปดเนี่ยนะคือจุดแปดไร่นี่คือพื้นที่ที่เป็นน้ำนะครับตรงนี้เราเราแบ่งพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมันเกิดความเหมาะสมในการดำเนินงานนะครับ กรมราชทัณฑ์เองนะครับก็มองว่ามีแนวทางแนวคิดในการที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาพฤตินิสัยของพี่น้องผู้ต้องขังก็คือนำแนวทางให้เขาอยู่ได้ด้วยตนเองพึ่งพาตนเองไม่เบียดบังสังคมนะครับ พออยู่พอกินรู้จักทำรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักจ่ายนี่คือแนวทางซึ่งเราเอามาพัฒนาปรับเปลี่ยนพี่น้องผู้ต้องขังซึ่งเขาจะได้วิธีการตรงนี้ก็คือถ้าเขามาอยู่ในแปลงโคกหนองนาเนี่ยเขาจะรู้จักวิธีการบริหารจัดการเขาจะรู้จักวิธีการแก้ปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการปลูกผักต่างๆอีกส่วนนึงก็คือเรื่องของวิชาชีพที่เขาจะได้วิชาชีพที่จะได้นี่ก็คือเรื่องของการปลูกผักเรื่องของการเลี้ยงสัตว์และที่สำคัญเลยอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของทัศนคติของเขานะครับจากที่เคยไปพึ่งคนอื่นจากที่เคยไปเบียดบังสังคมจากที่เคยไปอยากมีอยากได้ทางลัดก็ไปค้ายาอะไรต่างๆพวกนี้หลักสูตรที่นี่จะทำให้เขารู้จักพึ่งตนเองแล้วครับพออยู่พอกินครับ
พื้นที่โคกของของของเรานะครับมีจำนวนสี่ไร่นะครับก็จะให้ผู้ต้องขังลงมือปฏิบัติจริงเลยนะครับเลี้ยงสัตว์ปลูกผักปลูกพืชให้เขาบริหารจัดการเองผลผลิตที่ได้นะครับเมื่อมีการจำหน่ายก็มีเงินปันผลกลับมาให้เขาก็เป็นกำลังใจให้กับเขาเราก็คือให้เขารู้จักพอประมาณนะครับจัดการรายได้ของตัวเขาเองอย่างที่เนี่ยเราก็จะมีเงินปันผลให้กับผู้ต้องขังเขาจะปลูกอะไรเนี่ยเขาต้องได้กินในสิ่งนั้นนะครับให้เขาซึมซับไว้นี่คือภูมิคุ้มกันที่เราสร้างเขาเขาสามารถอยู่ได้ในสังคม ข้างนอกได้อย่างสบายครับผม
ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาเนี่ยเพราะเราอะ อยากได้อยากรวยอยากมีนะฮะแต่ไม่ทำอะไรเลย ก็เลย หันไปค้ายา เพื่อจะได้เงินมาสนองกิเลสเหล่านั้นพอเรามาเรียนรู้โคกหนองนาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้เงินวันหนึ่งเนี่ยเราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดปลูกผักนะฮะ ทำปุ๋ยคอกทำอะไรใช้เองไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยพี่เราสามารถอยู่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดิ้นรนเลยเป็นโครงการที่ให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืนจริงๆครับ ตัวผมเองเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยทุกอย่างนะครับ จากที่ไม่เคยเชื่อว่ามันทำได้จริงๆนะฮะ จนนำมาวันนี้นะฮะผมได้มาฝึกวิชาชีพ ที่นี่นะครับแล้วก็เข้าโครงการโคกหนองนานะครับผมมีที่ดินที่บ้านอยู่แปลงหนึ่งนะครับผมคิดว่าผมจะกลับไปพัฒนาที่ดินทำให้เหมือนที่เรือนจำทำเมื่อทำได้แล้วเนี่ยผมจะเอาความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ยไป บอกกับชาวบ้านที่เขาสนใจและเขาอยากทำให้เหมือนผมได้รู้ได้เห็นเหมือนที่เราเรียนรู้มานะครับ คือในฐานะที่เราเป็นนักโทษคนหนึ่งเนี่ย เอ่อเราได้ช่วยเหลือสังคม พี่รู้ไหมฮะว่าความภูมิใจที่ผมเกิดขึ้นแบบอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆในมุมมองของคนข้างนอกนะครับ แต่ด้วยความเป็นนักโทษเราได้ปลูกผัก ได้เลี้ยงเป็ดไข่เป็ดเอ่ยผักเอ่ยไม่ว่าจะเป็นแตงมะละกอนะฮะกล้วยมะเขือถั่วฝักยาวแบ่งปันให้กับชาวบ้านซึ่งเกิดจากฝีมือเรานักโทษคนคนหนึ่งเนี่ยวันนี้ผมพูดได้เต็มปากว่า ผมภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้ได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะครับถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆก็ตามครับ
ในความสำเร็จของเราผมมองว่าเราเนี่ยครับได้รับความเมตตาได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพิญโยประกอบผลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับพร้อมกับมี ส่วนราชการมีภาคประชาชนที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับในการที่มาช่วยการบริหารจัดการในส่วนงบประมาณต่างๆนะครับที่ได้จากภาคราชการที่ผ่านทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำถนนเข้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หาเมล็ดพันธุ์พืชเรื่องของ สัตว์ที่เราพวกปลาพวกอะไรที่เราเอามาเลี้ยงตรงนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านติดตามมาไม่ว่าจะเป็นทางปศุสัตว์เกษตรจังหวัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ส่วนภาคประชาชนก็มาแนะนำให้ความรู้ต่างๆนะครับให้องค์ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการปลูกผักในการเลี้ยงปลาในการอะไรประมาณนี้นะครับท่าน
ก็ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา คณะทำงานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเขาระกำ โดยให้ความรู้ให้คำแนะนำ ให้การสนับสนุนงบประมาณ ให้ความช่วยเหลือ ช่วยแก้ปัญหาประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้การสนับสนุนกิจกรรมที่เรือนจำ จัดขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การนำหน่วยงานในภาคส่วนอื่นๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนด้วยเพราะผมเชื่อมั่นว่าการทำงานที่ถึงพร้อมด้วยความสามัคคี และความร่วมมือร่วมใจ จะช่วยนำพาให้งานนั้นๆ บรรลุวัตถุประสงค์และไปถึงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ เพราะผมรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ เพราะโครงการดังกล่าว สามารถขยายผลและให้ประโยชน์กับ คนในจังหวัดตราด ได้อย่างเป็นรูปธรรมจะเห็นได้จากการเกิดสังคมแห่งการแบ่งปันซึ่งเรือนจำจังหวัดตราดได้นำผลผลิตจากแปลงสาธิตโครงการพระราชทานมาแบ่งปันให้กับข้าราชการและประชาชนเพื่อช่วยลดรายจ่ายการสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชาการสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งกำลังพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้เต็มรูปแบบและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือคนที่เคยก้าวพลาด คนที่เคยหลงผิดได้รับโอกาสในการแก้ไขปรับตัว และใช้แนวทางแห่งความพอเพียงของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ
การสร้างตรงนี้ในส่วนของสังคมภายนอกที่จะได้รับนะครับก็คือหนึ่ง ในเมื่อเราทำสำเร็จเปิดเต็มรูปแบบแล้วที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับให้ชาวบ้านที่มีความสนใจอยากทำอยากอยากแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการปลูกผักทางด้านเกษตรกรรมและด้านปศุสัตว์เนี่ยครับสามารถเอาไปปรับใช้ได้ และที่สำคัญเลยนะครับชุมชนเนี่ยจะได้รู้นะครับว่านโยบายของของกรมราชทัณฑ์เราเนี่ยมุ่งเน้นที่การแก้แก้ไขนะครับพัฒนาเขาให้เป็นคนดีและมันก็จะจะเข้าไปอีก รูปแบบหนึ่งคือจะเป็นการให้โอกาส ถ้าหากชุมชนมาเจอนะครับบุคคลภายนอกหน่วยงานนอกมาเจอก็จะเป็นการให้โอกาสสร้างการยอมรับนะครับเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องที่กรมราชทัณฑ์เราได้ได้พัฒนาในสิ่งนี้ขึ้นมาครับ